สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องทำเองได้นะครับ จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ พลาสติกรัดตะแกรงพัดลมอันนี้นะครับ มันหักออกมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่จะมาใช้แทนพลาสติกอันนี้กันนะครับท่านผู้ชม เราต้องหาอุปกรณ์ที่มาใช้แทนพลาสติกอันนี้นะครับ เราจะใช้คลิปหนีบกระดาษแบบนี้นะครับ ใช้ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับ มาหนีบตะแกรงพัดลมทั้งสี่ด้านนะครับ เข้าหากันนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาดัดคลิปให้เป็นเส้นตรงก่อนนะครับ ดัดทั้งหมดสี่อันเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อดัดเสร็จแล้วนะครับเราจะมา มาวัดดัดคลิปที่เป็นเส้นตรงนะครับให้งอเป็นตัวยูนะครับ ให้ขนาดเท่าๆกันนะครับ ทำให้เป็นตัวยูเลยนะครับท่านผู้ชม ทำทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ให้ค่อมตะแกรงทั้งสองซี่นะครับ เป็นตัวยูกว้างค่อมได้ตะแกรงได้ทั้งสองซี่เลยแบบนี้นะครับ ต้องดัดแบบนี้สี่ตัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดัดเสร็จแล้วนะครับทั้งสี่ตัวนะครับ เท่าๆกันหมดเลยนะครับ เราจะใส่ตรงข้ามกันนะครับ ทั้งบนข้างล่างนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วม้วนกลับมานะครับ ม้วนลวด ทั้งสองด้านกลับมานะครับดูนะครับ ม้วนมาแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทำแบบนี้ทั้งสี่ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม ทำแบบนี้ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ แล้วเรามาใส่ดูนะครับท่านผู้ชม กดด้านท้ายแบบนี้นะครับกดด้านท้ายปลายจะงอนขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็พับปลายเข้าหากันนะครับ แบบนี้เลยนะครับตะแกรงพัดลมก็ ติดกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับ พับแบบนี้นะครับพับลงไปแบบนี้นะครับ แค่พับเฉยๆนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม กดด้านท้ายปลายก็จะงอนขึ้นมานะครับเราก็กดแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ เวลาเราถอดล้างก็แค่ง้างปลายออก ก็ดึงตะแกรงออกได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ หวังว่าผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างนะครับ หากผู้ชมท่านใดได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ